เอาอยู่มาเงิน
อายุอายุ อายุ จักบาท
หืม
จักบาท
อืม เอาลงโดดอืมเฮีย จักบาท
สองพันบาท
ฮะ
สองพันบาท
ดีป่ะ
ดี
ดีป่ะพ่อให้
เอ้า เสียดาย
ไม่ยอมก็พ่อเอาให้ฮะ
ไม่ไรค่ะ
ลายเทคุยกันมาเช้าวันนี้เทสยูทูบป่ะพ่อสร้างช่องให้ เฮ็ดยุ่นป่ะ สิถ่ายคลิปลงยุ่นป่ะ
ถ่ายคลิป
เออ
ถ่ายจังไหน
ก็แล้วแต่ภูมิไปถ่ายเนาะโทรศัพท์ยุ่งภูมิ
ยังไง
เออถ่ายกับภูมิเคยถ่ายได้กี่เด เอาว่าหลายเสียภูมิเสียไว้ก็พอได้เงิน
ฮะ
เอาไว้เขาพอได้พาไว้ไผกับยาบ่
อืม
ฝากกับยาเด้อ
อืม
มาในช่อง YouTube เทสป่ะ ซื้อช่องช่องน้องภูมิ
เฮ็ด
Channel
ฮ่าฮ่า
อ่าฝากบอกพี่น้องเลยฝากติดตามไปเด้อฝากนี่บอกพี่น้องแล้วบอกเด้อ ฝากพี่น้องว่า
ฝากติดตามด้วยครับ
ช่อง
น้องภูมิ Channel
เออพ่อสร้างให้มือน นะผ่านพุ่มกับพ่อสอนให้ลง
อืม
ถ่ายคลิปแล้วก็ลงถ้ามันละเด้อ
อืม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ Channel ครับผมพี่น้องครับ วันนี้นะครับผมวันนี้เรา มาตัดเข่าพี่น้องมาตัดเข่าครับอยู่ไฮ อยู่ไฮครับผมอยู่ไฮ นี่พี่น้อง มาตัดข้าวนะครับมาตัดข้าว มาตัดข้าวให้คุณแม่พี่น้องตอนนี้คุณแม่ก็ กับหลานก็กำลังไอ้ อันนี้อยู่นะครับอยู่กำลังไอ้พ่นปุ๋ยอยู่ พ่นปุ๋ยอยู่แดดแบบร้อนพี่น้องเลย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงพี่น้องพอดีแพ็คของแล้วก็มานะครับมาช่วยคุณแม่พี่น้อง <coughs> แล้วเพชรพาไปเบิ้งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะในการตัดเขานะพี่น้องเนาะเบิ้งบรรยากาศ เบิ้งบรรยากาศอยู่ไฮอันนี้คือ อยู่ไอ้ป้าอ้อยอยู่ไฮอ้อยคุณแม่นะพี่น้อง เอ้าแดดไหม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ สำหรับคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจนะครับผมคลิปดราม่าที่ผ่านมาขอบคุณหลายๆนะครับเนาะคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจแล้วคอมเมนต์อีหยังที่บ่ดีก็ เราจะกลับมาเอานำมาปรับปรุงนะครับผมอ่านแล้วก็นำมาคิดแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองต่อไปครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาไปลุย ไปลุยกัน ฝูงบินต่ำไปพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับผมรอบนึงครับผม เฮ้ย แอวเกือบหักพี่น้อง ขึ้นมาแล้วรอบนึงครับโอ้ย เมื่อไรครับเมื่อไร ในรอบนี้ที่ รถสับลงไทยเบื้องนำนะครับเนาะ พอดีมันไทยงาดพอดีหลานหลานกัน <coughs> พ่นเขาอยู่ว่าสีหลานไทยไหน้ำ นะครับพี่น้อง วิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตของ ชาวอีสานเฮาพี่น้องเอ้ย หน้าหลายพร้อมปีนี้ เฮ็ดข้าวหลายคุณแม่เฮ็ดข้าวหลายพี่น้องบ้านเพิ่นไปหาไอ้ ไปหาไอ้ทีมงานมาตัดเขาสินะเพิ่นก็ ก็บ่มีที่แรกก็หาไว้มีอยู่มีทีมงานหนึงอยู่ครับจากหมู่บ้านหนึงนี่แหละไปคุยเพิ่นไว้ว่าบ้านเพิ่นเพิ่นเอาแบบ ฟังแล้วมันหนักโพดเอาละเอาราคาแพงโพดนะพี่น้อง ว่าก็ตกลงกันบ่ได้ก็เลย ก็เลยแต่เออหา หาหลานเอิ้นโทรเอิ้นหลานโทรเอิ้นลูกแม่ซอยก็ เราปีหน้าที่เป็น ลูกนะครับแล้วเป็นลูกผู้เดียวก็เออ ก็ต้องซอยเพิ่นพี่น้องต้องซอยแม่เด้ ก็เต็มที่อยู่แล้วครับผม เรื่องงาน แม่ผมมักใส่ตัว <laughs> ย่ายิงมักใส่แต่ว่าก็ ผมยังใส่ยังผมเห็นด้วยก็นะพี่น้องเนาะ เกิดมาเป็นลูกท่านมันบ่มีเล่ากับบ่ได้เกิด เนาะครับพี่น้อง ส่วนวันนี้เราก็แพ็คของนำกันห้องกันแล้วอยู่บ้านนะครับพี่น้อง นั่งก็สิออกไปทงออกไปหน้าละสีมีหยังอยู่สักอย่างดอกอยู่ทงมานี่ <laughs> อ่ะก็นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ้ง เรื่อยๆนะครับเนาะ บรรยากาศเย็นๆลมเย็นๆพี่น้อง อากาศลมเย็น อยู่ทงอยู่ทาครับผมมื้อนี้มาตัดเขาพี่น้อง มาตัดให้บอกไงพี่น้องเอ้ยให้นี่เก้าไร่นะครับนี่ให้นี่ ให้นี่เก้าไร่ สองกับให้ข้างๆอีกให้นึงนี่ หลายกำลังพ่นปุ๋ยอยู่ ทั้งเบอร์มันสิบแปดน่าจะ ให้ละเก้าไร่ สิบแปดนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวในไทยเบิ้งนะพี่น้อง มาละพี่น้องมาพอครับเถาแก่แล้ว <laughs> คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่
สวัสดีค่ะ
เถาแก่ <laughs> จังไรนี่จังไรอยู่นี่
นี่บ่สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดพี่น้องสิบเจ็ดผมบอกไว้ว่าสิบแปดว่าสิบเจ็ดไรเนาะ
สิบเจ็ดไร่
อ่ากะ
นิด
พี่นี่กะหาคุณแม่ว่าหาคนหาคนนั่นงานตัดตัดเขาบ่ได้วัน ก็เลยนี่แหละลูกกับหลานนี่แหละ ว่ากันไปเนาะ
ๆตอนนั้นตัวก็บ่มีผู้อื่นเนาะลูกผู้เดียว
ต้องเป็นตัว เออ ผู้เดียวท่าน
<laughs> บ่มีผู้ซอย
อ่า
คนงานก็หายากยาก
แล้วแล้วเราว่าพ่นปุ๋ยมัน
ปดปุ๋ยแล้วแล้วคุ้มหลาน กระดูกเขาสิเหี่ยออกล่ะเขาเมื่อย
เมื่อไร มันกันนักไม่น้องพ่นปุ๋ยมันกันนักธรรมดา
แม่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วก็ว่ามันหนักอยู่หนักเครื่อง
ตอนนี้อยู่ไฮอยู่อยู่ไร่อ้อยบ่
แม่นหน้าหน้าเนี่ยอยู่ไฮอ้อย
อยู่ไฮอ้อยอยู่ไร่อ้อยพี่น้องไร่อ้อยแต่ว่าทำเป็น แปลงเข่าแปลงเข่าว่ะ
ไอ้ข้างลุ่ม ทางทางตารางมันนี่ทางลุ่มมันนี่มันจะเป็นเขาเป็นไฮหน้าเป็นหน้า
อืม
สิบเจ็ดไร่
เป็นหน้าสิบเจ็ดไร่พี่น้องเห็นป่ะคุณ ทั้งเบิดเนาะสองไฮเห็นป่ะเฮ็ดสองไฮไฮบักไง
แม่น สองไร่ใหญ่กับไร่น้อยอีกไร่หนึ่งอยู่
อ๋อไหน
ไร่น้อยไร่หนึ่งฝั่งทางใต้
บ้านนี้อ้อยเฮ็ดจักจักไร่ทั้งเบิดอยู่นี่อ้อยเฮ็ดจักไร่
อ้อยอยู่นี่บ่ อ้อยอยู่นี่
ปีนี้ทำทั้งหมดกี่ไร่
สิปลูกใหม่ก็ร้อยไร่นี่แหละ
ปลูกไม้ลอยไร่บ้านนี้สิเก็บผลผลิตไปขายให้ในปีนี้เท่าไหร่
บ่บ่ได้หลาย
ยังบ่
<laughs> บ่ได้หลายเพราะว่ามันมันมีแต่อ้อยปลูกไว้เฮ็ดแนว
อืมโอเค
อ้อยต่อแค่หกสิบไร่แค่นั้นแหละจักสิได้ จักสิได้ส่ำใด
ครับผม
<laughs> มันบ่ค่อยงามปานใดพร้อม
วันคุณแม่จะไปซื้อนี่พี่น้องคุณแม่จะไปซื้อน้ำมัน
ซื้อน้ำมันก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวท้ายเบิ้งเลยพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ชีวิตของ ชาวนานะครับแล้ว
เกษตรกร
เกษตรกร ไม่ทำก็บริกินเนาะพี่น้อง โอเคครับเลยต่อ ไปท้ายเบิ้งเลยพี่น้องตัดตัดไปน้ำท้ายไปน้ำบ่ได้ <laughs> ตัดไปน้ำท้ายไปน้ำบ่ได้พี่น้อง นะ มันเปลี่ยนเป้าหมายก่อนมัน พาพี่น้องมาคุยเรื่องเลขกับคุณแม่ คุณแม่มาเอาหันไปซื้อน้ำมันมาเอาหัน ซื้อน้ำมันมาเอาหัน ได้ยินโทรศัพท์วัน ยังก่อนถึงเลขวะ
อือหือ เออถือเลข
ฮะ
ถือเลขตัวหัวตัวหัวอ่อน หลานหลานฝัน
ลูกไส้พี่น้องอ่าพุ่มพุ่ม
น้องภูมิน้องภูมิฝัน
อืม
ลุกขึ้นมายังมื้อเช้าเพิ่นว่าย่าย่าเลขสิออกหกแปดเด้อ
อืม
กับบ่สนใจดอกพอดีมื้อเช้านี่มันเป็นวันที่หนึ่งก็เลยคิดว่าโอ้เลขออกมื้อนี้เนาะซั่นก็เลยถามใหม่
อืม
ว่าน้องภูมิฝันอันเห็นจังไดคือคือว่าเลขสิออกหกแปดเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
อืม
เพิ่นขี่รถไปกับปู่เพิ่นละว่าเพิ่นเห็นอุบัติเหตุเพิ่นละแนมแนมไปเพิ่นละเห็นเลขหกแปดเมืองเกิงอยู่กกไม้ว่าซั่น
อืม อ่า
ก็เลยบอกปู่เพิ่นไปซื้อ ไปซื้อก็เลยคือพ่อว่า เอ๊ะผู้เฒ่าเพิ่นว่า เลขเลขออกกันผีบอกหนคนบอกขึ้น บอกหกแปดมันก็ต้องซื้อหกเก้า
หมายถึง อ๋อถ้าคนบอกจังซี่บ่ถ้าคนบอกก็ซื้อหกเก้าคันคันคันฝันจังซี่ก็ซื้อหกเจ็ดจังซี่บ่
แมน แมนถ้าถ้า ผีบอก แมนถ้าฝันฝันว่าผีบอกประมาณวางสี่นะ
อืม
เออให้ซื้อหกเจ็ด
อืมก็ซื้อหกเจ็ด
ผีบอกหนคนบอกคืนก็เลยคือพ่อ
ก็เลยไปซื้อเลขซื้อตัวไหนนะ
หกซื้อ ซื้อหกแปดแปดหกนั่นล่ะกับหกเก้านั่นล่ะ
ซื้อตัวเลขบาท
ซื้อซะนี่ <laughs> ตัวนี้บ่บ่มันถือสิบบาทหนึ่งบ่อันหกเก้าบังเอิญเข้าใจเครื่องข่าวอ่ะสั่น
<laughs> ซื้อตัวเลขบาท เอาไปยังบัด
เอาเขาว่าเลขดังเนาะ
ดังบ่ได้ใส่อ
จักีแล้วบ่ฮู้เขาของว่าเลขดัง
ก โอ้ย
เฮาบ่ฮู้จักเฮาก็ซื้อตามเฮาฝันเฮาก็บ่เคยซื้อ
อืม
ก็บ่ค่อยมักซื้อเลขแม่เป็นคนบ่มักซื้อเลขซื้อเบอร์อยู่แล้ว
อันนี้ซื้อซื้อว่าร้านนั่นว่าร้านเพิ่นอันนี้พี่น้อง
แม่หลานฝันซื่อๆก็เลยซื้อซื่อๆอืม
แต่ถือซ้ำ ห่วยสิบบาทโอ้ยมันบาทละเท่าไหร่
บาทละเจ็ดร้อยก็คันตัดได้ครึ่งหนึ่งก็สิเหลือสามร้อยห้าสิบ
บาทละเจ็ดร้อยไปนี่
เอาบาทละเจ็ดร้อยบ่แม่นสิบบาทละเจ็ดสิบสิบบาทก็เจ็ดร้อย
ห่วยก็รวยแล้วเนาะบาทเจ็ดร้อย
<laughs> สิบบาทก็เจ็ดร้อยมันบ่ล่ะค่าจ่ายครึ่งหนึ่งถึงสิบบาทจ่ายครึ่งหนึ่งเหลือสามร้อยห้าสิบซื้อไปสองร้อยก็เหลืออยู่ร้อยห้าสิบ
เออเออเอาใจครึ่งหนึ่งอะ บ่
อ่าพอดี
ซื้อไปสองร้อยเลยร้อยห้าสิบ
แม่นได้ค่าเนื้อย่างเพิ่นเมื่อวานนี่เพิ่นคอยเพิ่นคอยกินเนื้อย่างเพิ่นว่า
อ๋อ ว่าไม่อยากกินอะไรอย่าง
แม่นเพิ่นว่ายายาพุ่มคืออยากกินเนื้อย่างแม่เห็นเขากินไปตาแซ่บตาแซ่บว่า
อืม
ได้ซื้อมาให้เพิ่นกินเพิ่นกินผู้เดียวเพิ่นชุดหนึ่งเลย
นั่นในร้านประจำป่ะ
ร้านประจำร้านซุ่ม
อืม
เพิ่นว่าน้ำจิ้มมันแซ่บ
เลยค่าอะไรอย่างขึ้นดิ
<laughs> ได้ค่าเนื้อย่างขึ้นพอดี
อืม
แต่ว่าบ่ได้คัดแบบสิ
พอดีกาทีน
อืม
เขาเมีย เอาเอาเงินไปให้เพื่อนละ คำบ่ได้เขาเมียสิฝากงานไปให้ ก็สิได้ไว้เขาเมียให้เขาพี่น้อง เสียเงินให้ลูกไว้ใส่เอาจากพันสองพัน เดี๋ยวไปโรงเรียนวะที่นี่
สิบหก
สิบหก
สิบหกสิงหาครูบอกแล้วบ่ฮู้ว่าสิเลื่อนอีกบ่
ว้าย มันก็น่าจะเลื่อนเบื้องสถานการณ์บ้านเมืองเนาะ
เลื่อนไปเลื่อนไปอีกถ้าเลื่อนไปอีกแสดงว่าเทอมนี้ก็มาสิได้เรียน
<coughs> ก็บ่ได้เรียนแล้วมัน
บ่ได้เรียนก็มาสิได้สอบ
อืมมันก็โควิด
ก็บ่มีการเลื่อนสั้นติสนะ
บ่ฮู้แล้วเพราะว่ามันเบิดปีเด้มันเบิดปีมันหนักไปหนาดินี่นี่หนักไปหนา
ถ้าแบบนี้ ก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าโอ้ก็แย่
กูซุ่มเท่าไรแล้วบ่กูซุ่ม
กูซุ่มหลายคือกัน
อืม
แต่ส่วนมากมาจากทางอื่นมาจากทางอื่น
เรื่องกับอะไร มาจากทางอื่นหมายถึง
แม่นมาจากกรุงเทพมาจากภาคกลางมาจากจังหวัดอื่นซื้อขึ้น
อ๋อเออแม่นอยู่ดอก ก็เขาปล่อยเขาบ่ได้กักตุนอิหยังเขาบ่ได้กักอิหยังเนาะ
แม่น แม่นเฮาต้องดูแลตัวเอง
อืม ช่วงปล่อยเชื้อ
<laughs>
เขา <laughs> จะกักก็
แต่แต่แต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องระวังเนาะ
ช่วงปล่อยเชื้อ อืม
ทุกคนก็ต้องระวัง รักษาพากันรักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวทุกคนนั่นแหละ
บางคนมากอะ
ซอยกันระวังระวังผู้อื่นระวังเจ้าของ
อืม
ระวังกันหมดทุกคน
บางคนมาพูดไว้ของเป็นมาบังบ่ไปหาหมอบ่ไปโรงไอ้ อิหยังก็ สถานสถานมันเขาเฮ็ดไว้นะไหม
ก็ เอ่อสถานไอ้อิหยังก็
โรงพยาบาลสนามอ่ะ
นั่นก็มา เอ่อคือจังคือจังคือจังกุซุ่มนี่อยู่อบต
บ่ไปเด้ไปไปอยู่หน้าไปอยู่หน้า อืม
เป็นเป็นโรงพยาบาลสนามเลยอยู่อบต
เอาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นโรงพยาบาลสนามบ่
แม่น
อบต.ซุมนี่
แม่นเพราะว่ามื้อนั้นแม่ไปอั่นแม่ไปไอ้ลงทะเบียนในนั่นนะลงทะเบียนเงินเดือนผู้เฒ่า
อืม
สิได้แล้วล่ะพี่น้อง สิได้ปีหน้านี่แหละ
หกสิบแล้วบ่พี่น่ะ
แม่นหกสิบ
หน้า
กุมภานี่ล่ะหกสิบ
หน้าคือบ่คือเป็นหกสิบ
มันเฒ่าแล้วปีโอ้ปีนี้เฒ่าแห้ง
ใส่ครีมอิหยัง บ่
เฒ่าแห้งปีนี้เมื่อย
โอ้หอนเอา
รู้สึกรู้สึกว่าเฒ่าหลาย
เอาก็เฒ่าไปนานเนาะคนเนาะ
แม่นก็เฒ่าไปนาเข้าใจอยู่ดอก
อืม
แต่ว่ามันกับผู้เดียวเนาะอยู่บ้าน ผู้เดียวบ่มีผู้ซอย เมื่อสุแนวเวียกเมื่อสุแนว
เนี่ยลูกก็มาซอยได้จังซี่แหละ <coughs> พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซอย
บ้านนี้มีลูกชายผู้เดียวบ่คือต่อบ้างบ่ซอยบ้างก็เป็นไปบ่ได้ก็ต้องซอยแม่บ้าง
อืม ซอยกัน
แม่นว่างก็ต้องมาซอยแม่เพราะว่าแม่บ่มีผู้ใด
มาซอย
ต้องต้องคิดว่าเจ้าของน่ะเป็นลูกผู้เดียว แม่บ่มีผู้ซอย บางเทื่อน่ะจ้างเขาได้อยู่
อืม
จ้างเขาได้อยู่ แต่ว่าเขาก็บ่มาเฮ็ดให้เฮาแบบแบบ เขาก็เฮ็ดแบบลูกจ้างน่ะนะก็เข้าใจอยู่ดอก
อืม
คือคือเขาว่าง
เฮ็ดเป็นเนี่ยก็เศร้า
เขาบ่ว่างอีหลีคือเขาเมื่อยเขาก็บ่มาประมาณว่าเขาบ่ได้ห่วงว่าเออ
อืม
งานเฮาสิไปจั่งใดน้อยหยังน้อยประมาณจั่งซี้นะ
สิได้ทันบ่บ่ทันบ่บ่อยากแล้วเจ้า
อืมอืมอืม
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาตัดข้าวมื้ออื่นก็สิมาอีกคือเก่า
ยังหลายธงอยู่
เออเพราะว่าเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายทงนะเฮ็ดหลายหลาย
ปีนี้ก็ธงบ้านบ้านยายนำก็สองธงรวมแล้วก็เกือบร้อยไร่
ครับผมขอให้ได้ผลผลิตได้หลาย
<laughs> หญ้าหลายหลาย
<laughs> บัดนี้ก็ขอให้
ได้ทุนคืนบ่น้อ
ขอให้ราคาข้าวดีๆ
<laughs> โอ้บ่คือแล้ว เขามารีดร้อยกว่าบาทเดียวนี่ไม่ไหว
<laughs> ไม่มันบ่คือสักอย่างหรอกเพราะว่า
ไม่คือสักอย่างเลย
รัฐบาลอย่างนี้มันบ่คือหรอก
คิดว่านี่
ยากอยู่ ยากอยู่
คิดว่าเกี่ยวข้าวสดนี่ทุกปีบางหันสิบบาทเนาะสิบเอ็ดบาทสิบสองบาท
อืม
อย่างขี้ไรคือสิบเอ็ดบาทห้าสิบแม่แม่ได้เนาะคือคือส่วนมากได้กันราคานี้สิบเอ็ดบาทห้าสิบแต่ว่าปีนี้คิดว่าเริ่มต้นหกบาท
<laughs>
ทำใจไว้เลยหกบาท
ทำใจ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องลาไปก่อนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับผม แล้วก็โอ๊ดเยาว์ ชาแนล แฟนเพจนะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ